สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่สามข้อหนึ่งข้อสองหลายเดือนก่อนเนี่ยนะครับก็ได้นำพระคัมภีร์บทที่สามเนี่ยทั้งบทมานะครับแบ่งเป็นแค่สองตอนแต่วันนี้เราจะแบ่งเป็นรายละเอียดปลีกย่อยลงไปเพราะเมื่อมาทบทวนแล้วรู้สึกว่าคำสอนสุภาษิตบทที่สามนั้นก็เป็นคำสอนที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากในพระคัมภีร์ในข้อหนึ่งข้อสองบอกว่าลูกเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของข้าแต่ให้ใจของเจ้าเฝ้ารักษาบัญญัติของข้าเพราะสิ่งเหล่านี้จะเพิ่มวันเดือนปีแห่งชีวิต ให้ยืนยาวและทวีความสมบูรณ์พูนสุขแก่เจ้าพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับแม้จะเป็นพระคัมภีร์สั้นๆแต่เหมือนกับพ่อคนหนึ่งเนี่ยนะครับได้พยายามสอนลูกบอกว่าอย่าลืมคำสอนนะ ทำไมพ่อจึงกล่าวอย่างนี้ครับประการที่หนึ่งครับเพราะว่าพ่อเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของคำสอน พ่อบอกว่าไม่อยากให้ลูกลืมคำสอน ถามว่าทำไมครับเพราะพ่อเองเนี่ยนะครับรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีเพราะตลอดชีวิตของท่านเนี่ยนะครับ เหมือนกับที่ดาวิดได้กล่าวบอกว่าข้าพเจ้าเคยหนุ่มเดี๋ยวนี้แก่แล้ว ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้งหรือเห็นพงศ์พันธุ์ของเขาขอทาน พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงคนที่เป็นคุณพ่อทั้งหลายเนี่ยนะครับเมื่อเขามองเห็นสิ่งที่เป็นความจริงเขาจึงอยากจะสอนลูกครับให้รู้ถึงความสำคัญของการสอนว่าคำสอนที่พ่อถ่ายทอดลงไปนั้นมันดีงามขนาดไหนอันที่สองครับ นอกจากคุณพ่อจะตระหนักถึงคำสอนอันที่สองคือคุณพ่อรักและอยากจะให้ลูกได้รับพรจากคำสอนครับพระคัมภีร์บอกว่าบุตรของเราเอ๋ย ซึ่งใช้ถึงยี่สิบสองครั้งในพระคัมภีร์สุภาษิตนะครับในข้อสองบอกว่าเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเพิ่มวันเดือนปีของชีวิตให้ยืนยาวและทวีความสมบูรณ์พูนสุข หลายคนก็อาจจะมีชีวิตยืนยาวครับแต่ไม่มีความสุข นะดังนั้นพระเจ้าไม่ต้องการแบบนั้นนะครับพรของพระเจ้าคือมีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข หลายคนมีชีวิตยืนยาวแต่ไม่มีความสุขหลายคนมีความสุขแต่ชีวิตไม่ยืนยาวทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ได้เท่าเท่าที่ควรนะครับแต่มันไม่สำคัญแล้วครับขอให้ทำเต็มที่แล้วกันแต่สิ่งที่เรารู้จากพระคัมภีร์ตรงนี้คุณพ่อเข้าใจนะครับว่า ลูกจะรับพรต้องยึดคำสอนดังนั้นเองนอกจากพ่อจะตระหนักถึงคำความสำคัญพ่ออยากให้ลูกได้รับพร สิ่งที่สามครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะพ่อรู้ว่าทำไม พ่อต้องสอนกับลูกเพราะมันจะมีบางอย่างดึงลูกออกจากคำสอนซึ่งประมวลได้ประมาณห้าเรื่องด้วยกันนะฮะมีสิ่งที่จะพยายามจะดึงลูกออกจากคำสอนพ่อจึงบอกว่าอย่าลืมคำสอนของข้าเฝ้าเอาไว้นะมันเพิ่มพูน แต่งั้นเองเจ้าอย่าลืมนะมีอะไรบ้างครับอันแรก ความสนุกสนาน เรารู้ว่าคนเราพอสนุกสนานมักจะลืมคำสอนเด็กๆเนี่ยนะครับ พ่อแม่เตือนว่าอย่าทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะครับแต่พอความสนุกสนานก็ลืมทันทีครับนะบางครั้งเนี่ยนะครับในบทที่สามสิบเอ็ดข้อสี่ได้พูดถึงเหล้าองุ่นเนี่ยนะครับก็ทำให้ลืมสติแล้วก็ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องคนเราเวลา ดื่มน้ำเมาเข้าไปมันก็อาจจะทำให้เราขาดสติ เมื่อเราสนุกสนานมากเกินไปก็ขาด ปัญญาที่จะทำตามคำสอนนั้นต่อไปครับความเฉื่อยชาความเฉื่อยชาก็ทำให้เราเนี่ยนะครับลืมคำสอนได้ นะครับเราคงจะเห็นว่าหลายคนเนี่ยนะครับฟังหูซ้ายทะลุหูขวาก็เฉยเฉยชาคนที่เฉื่อยชาเนี่ยนะครับก็จะไม่มีโอกาสได้รับพรดังนั้นเองพ่อบอกว่าอย่าลืมคำสอนนะต้องทำเพราะว่าสิ่งนี้จะเพิ่มพูนให้กับเจ้าอันที่สามครับความทุกข์พอคนเรามีความทุกข์มากเราจะลืมครับพระคัมภีร์ได้พูดถึงบางครั้งเนี่ยนะครับความทุกข์ทำให้เราเนี่ยสติสัมปชัญญะเนี่ยลืมไปหมดแม้แต่พระเยซูอยู่ใกล้ก็ไม่ได้สนใจแล้วครับเหมือนพวกสาวก อันที่สี่ครับคือความสำเร็จความสำเร็จก็อาจจะดึงเราออกจากคำสอนที่สำคัญได้ นะฮะคนเราหลายครั้งเขาเรียกว่าพยองใช่ไหมครับพอพยองก็จะไม่สนใจคิดว่าตัวเองสำคัญกว่าพระเจ้าและสุดท้ายก็คือความโกรธความเกลียดนะครับความน้อยอกน้อยใจ ทำให้เราเนี่ยนะครับลืมคำสอนได้ดังนั้นเองพ่อ เพราะรู้ว่าคำสอนสำคัญคำสอนทำให้ได้รับพรพ่อจึงบอกลูกว่าอย่าให้อะไรทำให้เราลืมคำสอน จำไว้นะครับคำสอนในพระวจนะของพระเจ้าสำคัญมากอย่าให้แม้แต่อารมณ์ความรู้สึกของเราทำให้เราลืมคำสอนของพระเจ้าขอพระเจ้าพรครับ